สวัสดีครับวันนี้นะครับอาจมีรถขุดนะครับขนาด7ตันมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะเป็นยี่ห้อ KOBELCO นะครับแล้วก็รุ่นของเขาเนี่ยจะเป็น SK75SR-3 นะครับเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเทียบกับรถบ้านเราง่ายๆนะครับก็จะเทียบเท่า Mark 10 แล้วนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะไม่มี Mark 10 นะครับเขาจะเป็น Mark 9 นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกรุ่นว่ารุ่น Super X Super M นะครับถ้าเทียบกับตัว 140 นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นไซส์75นะครับไซส์7ตันครึ่งนะครับ เรียกง่ายๆก็เป็นรถ SK70 Mark 9 นะครับพูดง่ายๆนะครับนี่นะครับสภาพสวยมากนะครับเพิ่งมาจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยนะครับหัวเก๋งเขาดู modern ทันสมัยมากเลยนะครับเหมือนกับพวก รถ200 Mark 9 นะครับตัวนี้นะครับ หัวเก๋งเหมือนกันเด้เลยนะครับเนี่ยนะครับดูใหญ่ทนทานนะครับนี่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับช่วงล่างของเขานะครับเขาจะใส่เกียร์ยางมาให้ครบทุกชิ้นเลยนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้ดีมากๆนะครับเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับจะเป็นพื้นถนนอย่างนี้นะครับหรือว่าบนพื้นปูนนะครับก็จะไม่มีรอยของแท็กเลยนะครับเนี่ยนะครับจะช่วยเขาเรียกว่าไงช่วยลดร่องรอยจากการที่เกิดจากแท็กเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะก็เป็นข้อดีของเขานะครับช่วงเฟรมของเขาเนี่ยก็ถือว่าสวยเดิมมากๆนะครับคันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยนะครับผมถ่ายให้ดูแบบเดิมๆนะครับเพราะว่ารถที่ร้านนะครับเราจะเป็นสไตล์ที่ให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อนนะครับเนี่ยนะฮะเวลาดูเดิมๆนะครับก็จะค่อนข้างดูง่ายนะครับ เนี่ยนะครับพวกเฟรมสวยนะครับตัวเดินสวยหมดนะครับพวงตัวเดินด้านหลังก็สวยนะครับเนี่ยนะฮะ สภาพดีนะครับแล้วก็เกียร์ยางเขาเนี่ยก็ยังเหลืออีกเยอะมากๆนะครับยังใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ SK75SR-3 นะครับตัวนี้เทียบเท่า Mark 9 นะครับ <coughs> นี่นะครับ โมเดลท้ายสั้นนะครับท้ายมนนะครับเวลาทำงานในที่แคบก็จะคล่องตัวมากๆนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ห่วงนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรถเฮ้ยน้องถ้าเกิดเป็นรถที่เป็นท้ายสั้นเนี่ยมันจะซ่อมยากหรือเปล่าวะบอกเลยว่าไม่นะครับตัวนี้นะครับสามารถเปิด service ได้กว้างแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับผมเปิดให้ดูอีกนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะเปิดได้กว้างเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเวลาที่เขา service เนี่ยเขาก็รู้แล้วนะครับว่าลูกค้าเวลาที่เขา maintenance รถเนี่ยลูกค้าทำได้ยากนะครับเขาก็เลยแก้ไขตรงจุดนี้มาแล้วนะครับเนี่ยนะฮะก็จะสามารถเปิดสวิตช์ได้กว้างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูช่วงล่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงเฟรมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะสวยมากนะครับพวกสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆยังอยู่หมดเลยนะครับ สวยเดิมมากนะครับคันนี้บอกเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับตัวเกียร์ยางเขาเนี่ยก็ยังเหลือให้เราใช้อีกเยอะนะครับอีกนานนะครับ อันนี้ให้ดูเฟืองตัวเดินด้านหลังใกล้ๆนะครับ เนี่ยฮะสภาพดีนะครับ สภาพสวยนะครับอันนี้เพิ่งมาถึงไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูตรงนี้รอไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบคันกันก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีผ่านดันติดมานะครับ อันนี้บางคันมีบางคันไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีมาให้นะครับ เวลาที่เราใช้งานกดเสาเข็มนะครับ หรือว่ายกของเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยค้ำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเป็นตอนขุดนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับรถมันจะไม่โยกเยกนะครับ เป็นตัวช่วยค้ำนะครับ ถัดมาในช่วงของชุดบูมอาร์มนะครับ ก็จะไม่มีรอยร้าวรอยดานนะครับนี่นะครับ บุ้งกี่ก็บุ้งกี่เดิมนะครับ ไม่มีรอยทะลุหรือว่าไม่มีรอยฉีกของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับ นี่นะครับบุ้งกี่เดิมนะครับ นี่นะฮะบูมอาร์มไม่มีรอยร้าวนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ตามสไตล์รถใหม่นะครับ จะมีรอยร้าวได้ยังไง <laughs> นี่นะครับ สวยนะครับคันนี้เพิ่งมาถึงไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับ สภาพใบมีดเขาก็ยังถือว่า ดีนะครับเนี่ยนะฮะเรียบเนียนเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดของเนื้อใบมีดเช่นกันนะครับ นี่ฮะช่วงลงช่วงล่างสวยหมดนะครับ เนียนตานะครับคันนี้ดูตรงไหนก็เนียนนะครับ แล้วก็ภายในหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ นะครับระบบล็อกประตูใช้ได้หมดนะครับ พาขึ้นไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็สไตล์รถรุ่นใหม่นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับภายในของเขานะครับเฟอร์นิเจอร์ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยเสียหายของชุดเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลัง ของเขานะครับ ก็เรียบเนียนนะครับนะครับไม่ดูตรงฝาเครื่องนะครับ แทบไม่มีรอยสนิมเลยนะครับ สวยมากนะครับอันนี้ เนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็หน้าจอก็เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอรุ่นใหม่ดิจิตอลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูในส่วนของ แผงหม้อน้ำแล้วก็เครื่องยนต์กันบ้างครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแผงหม้อน้ำของเขานะครับ ก็สวยนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับ หาข้อติแทบไม่ได้เลยนะครับแต่มีข้อติแค่สีสนิมที่เกิดจากอายุการใช้งานแค่นั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับเนี่ยนะครับ พวกสีภายนอกเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับเราก็สามารถจัดการให้ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เรามาเจาะลึกกันที่ปัจจัยหลักของเขาดีกว่านะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ ISUZU 4 สูบเทอร์โบนะครับรหัสเครื่องก็จะเป็น 4LE2 นะครับ เครื่อง ISUZU 4LE2 นะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆครับ นะครับเสียงเครื่องทำงานเงียบมากนะครับ แล้วก็ทำงานแน่นๆปกติดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพร้อมใช้นะครับ เครื่องเขาสวยมากด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ถัดมาจากเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิกของเขาก็สวยเช่นกันนะครับ พวกรอยรีมง remark เก่าๆเนี่ยก็ยังอยู่หมดเลยนะครับ แล้วก็หัวน็อตนี่ก็แบบโอ้โหยังเงาเงาเงินเงินอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆนะครับ นะครับสวยแห้งเลยนะครับรอย remark เดิมๆยังอยู่หมดเลยนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูตะกี้นะครับ สวยมากจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจากปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ control นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นรถที่ปีค่อนข้างใหม่ขึ้นมานะครับเขาก็จะมีตัวปรับ control แบบนี้มาให้เราด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่หน้างานมีคนขับหลายท่านนะครับ แล้วก็ คนขับแต่ละท่านเนี่ยบางทีก็จะถนัด control ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถมาปรับได้ที่ตัวโยกตัวนี้ง่าย ๆ ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเขาก็จะทำเป็นตัวโยกแบบนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการสับเปลี่ยน control นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยโหเราต้องไปนั่งไล่สายตรง control เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปรับ 10 วิเสร็จเลยนะครับ <laughs> ไม่ถึงนาทีนะครับเดี๋ยวเราลองดูสภาพแพ control ของเขานะครับ สวยนะครับคันนี้ก็เรียบเนียนนะครับรอยรีมง remark เดิมก็อยู่หมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับสภาพสวยเรียบเนียนทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบตัวของเจ้าคันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้ารถตัวนี้นะครับ KOBELCO SK75 SK-3 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรอัดด้านบนได้เลยนะฮะผมจะมีรูปรายละเอียดคันนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเจ้าคันนี้ส่งให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงนะครับที่หน้าร้านของเรานะครับก็สามารถนัดวันเวลาล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรอัดได้เช่นเคยนะฮะ นี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับสวยมากจริงๆนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเจ้าตัว SK75 SR-3 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องอัดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับคลิปช่องอัดนะครับมีรถมาใหม่ทุกวันนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัวรถKOBELCO ขนาด7ตันตัวนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ